ไพรเฮาเรียบร้อยนะทุกคน ว้าว ต้มจนเปื่อยพุ่นแหละ อบจนเปื่อยป้าทุกคนตาแซ่บบ่น้อมาทุกคนมื้อนี้อาหารแลงเฮากะ สวัสดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงหล้าน้อยสาวลาวนี่นะทุกคนมาเปิดคลิปอยู่สวนข่านะทุกคนสบายดีตอนแลงๆเด้อมื้อนี้ก็ฝนตกรินๆเนาะทุกคนก็สิมาเฮ็ดแนวกินกินแลงอีกแล้วเนาะทุกคนนี่ก็คือเมนูอบเป็ดเนาะทุกคนก็เลยว่าได้มาเอาหน่อข่าอยู่สวนนั่นแหละสิมาขุดหน่อข่าแล้วก็หัวจิงไคเครื่องเคียงเฮาสิเฮ็ดอบเป็ดหั้นแหละมาหน่อข่าก็อยู่สวนนี่แหละอึ๊บโอ้ทุกคนใครแต่ว่าดินดินขุดง่ายนี่หัวก็สิบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้จะเป็นข่าน้อยแต่ว่ามันจะหอมอืมข่าน้อยๆนะทุกคนฝนตกมาแล้วก็หน่องามงามฝนตกมาหลายมื้อหลายอันก็งามงามขี้ดินขึ้นมาบักหลายใส่หลายเติบนะทุกคนเพราะว่าเป็ดเราตัวใหญ่เดะเฮ็ดหยังขุดช่วยเอื้อยหวะเตี้ยข่าปลูกเองกับมือเลยอย่าบอกไว้มามามาโอ้ถูกหัวเพิ่นละบ่มาใกล้หั้นน่ะมื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคนบ่สบายหน่อยหนึ่งมื้อเช้านี้ก็ได้ไปโรงหมอ ไปอั่นซื้อยาเนาะทุกคนแต่หากบ่ได้เป็นหยังหลายดอกแต่ว่าเป็นแบบว่าเจ็บหัวเนาะทุกคนเจ็บหัววินหัวบ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ว่ากินยาก็ไข้แล้วตันดังย้านแบบเป็นนำมันฝนตกแล้วก็อากาศเปลี่ยนติเบาะปะนี่ทุกคนพอแล้วทุกคนข่าเราก็สิไปเอาบัดนี้ก็สิไปเอาหัวสิไคร้เนาะทุกคนอยู่สวนอีกสวนหนึ่งเพราะว่าตัวนี้จะเป็นสวนข่าต่างหากปะอันนี้ก็จะเป็นใบขี้หูดนะทุกคนเราจะเอาใบขี้หูดไปใส่อบเป็ดนะพร้อมใส่สมุนไพรหลายๆค่อยหอมเครื่องเคียงเราเก็บอยู่ตามสวนเลยนี่ว้าทุกคนดอกไม้ดอกพุดขึ้นหลายหลายสะออนบ่รู้ว่าดอกพุดโลเท่าใดแล้วเนาะนี่เก็บไปขายได้บ่ เป็นโคตรหลายเลย บรรยากาศเนาะทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกรินๆได้ใส่กุก นี่ บักต้องเฮาหายเกลี้ยงแล้วบักต้อง บ่ทันได้กินดำนาซ้ำ บ่ได้เอามีดมานำซะเนาะทุกคน ป้าหัวของหญิงไข่โคตรใหญ่เลย นี่ได้แล้ว ฝนตกมามีแต่แนวงามๆหน่อไม้ก็ขึ้นหลายหลาย จักมื้อก่อนสิได้แกงหน่อไม้ให้ทุกคนเบิ่ง เจ้าเตี้ย เพิ่นเตี้ยหลายเข้าไปในป่าเข้าไปในหญ้า ลิบเลย ไปเมืองงั้น หลังจากที่เราไปเอามาแล้วเราก็สิมาล้างทำความสะอาดนะทุกคน อ้าขี้ดินโอบก็หลายเลยเพราะว่า เราขุดมาก็เอาขี้ดินพร้อม หน่อข่าน้อยๆนี่หอมหอมเลยนี่ หน่อข่าจะมีสองแนวแม่นบ่แม่ อยู่สวนเรานี่หน่อข่าเราจะมีสองแนว มีตัวหน่อน้อยแล้วก็หน่อใหญ่ แต่กี้สวนนะหั้นเต็มเลยหั้น แล้วบัดนี้รั้วเพแล้วทุกคน งัวเข้าไปเหยียบหมดเบิด ก็แต่ว่าก็เหลือหลายอยู่พอได้กิน หน่อหั้นก็แซ่บเวลา เวลาฝนตกมาหลายหลายหน่อก็สิเกิดเป็นหน่อแล้วก็ไปเอามาต้ม ต้มมาลวกกินก็แซ่บ แม่เราแหละเป็นคนมักส่วนหลาย คักสุดแล้วนะนี่ อิหยังก็เก็บเอาอยู่สวน แบบบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่แนวที่เราบ่มี มาทุกคนมาเริ่มตำเครื่องแล้วทุกคนตำเครื่องเคียงจะใส่ อบเป็ดเราเลย เราจะใส่บักเผ็ดแห้งแล้วทุกคนแบบให้มีรสชาติแบบเผ็ดๆหน่อยนึง อบเป็ดเรา เรียบร้อยแล้วทุกคนตัดตอนใส่หม้อไว้ถ่าเรียบร้อยแล้ว ตำ ตำเครื่องใส่อันอบ โอ้ยบ่วนเอื้อย เจ๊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  มันจะเข้ากล้องน้ำ แม่จัดการ แม่จัดการนั่งลงคันสิเข้านะนั่งลงเออฟังความเด้อ ใส่หัวไช ใส่อันเครื่องสมุนไพรหลายๆนะคนมันจะได้หอม เฮ็ด เฮ็ดอบเป็ดสมุนไพรเลย เข้าไปสวนข่ากินน่ะยุงหลายหลาย ฮอดฤดูฝนยามฝนแล้วยุงหลายหลายช่วงนี้ แถวนี้ก็มีแต่ป่าเด้แถวนี้ก็ได้แถวเรือนเรานี่ เอาบักบัวแดงพร้อมหอมแดง นั่งลงนั่งลงบ่วนได้ ใกล้สิได้ลกกล้าดำนาแล้วนะทุกคน เห็นข่าวเพิ่นหั้นเอาลงหั้นนะ จ้างสองแสนนะก็ยังบ่มีคนมา หาคนยาก เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นบ่มารับจ้างดำนาแล้วส่วนหลายเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพู้นแหละทุกคนเอ้ย จ้างซอกคนมาจ้างดำนานี่ก็ยากยากสิบ่แม่นได้ลกเองดำเองบ่จักมันสิไหวอยู่บ่ แต่ละปีก็ยังบ่ได้จ้าง
เขาก็เฮ็ดเวียกไป
แพงแล้วยังบ่แล้วยังอันนั้น ไหวอยู่บ่แม่ปีนี้
บ่ไหวก็ได้ไหว
บ่ไหวก็ได้ไหวแม่ว่ะ
เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกโรงจักรโรงงาน
แม่นเฮ็ดเวียกอั่น โรงจักรโรงงานแหน่แล้วก็ไปเวียกไทยนำไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย หรือว่าเกาหลีอิหยังพู้นแหละแบบไปเฮ็ดไปอั่นนำสวนนำหยัง มันบ่ไหวเนาะทุกคนเศรษฐกิจลาวเดี๋ยวนี้ก็คือทุกคนรู้หั้นแหละ อันตรายขนาด เฮ็ดแนวใดสิอยู่รอด นี่ทุกคนและเครื่องเคียงเราเครื่องปรุงเราก็แหลกเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็สิมาเริ่มข้างหม้อ ไก่เป็ดเราเลย อบเป็ด ฝีมือหล้าน้อย <laughs> บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคน นี่เราจะใส่น้ำปลา อบเป็ด ตามด้วย ใบขี้หูดนะทุกคนเก็บอยู่สวนนี่แหละ หอมหอมได้ดิอืมควนหอมแท้ อืม แล้วก็เครื่องเคียงที่เราตำไว้เลย ใส่หลายๆด้วยเนี่ยมันค่อยหอม หลังจากนั้นก็คนๆให้น้องคั่วให้น้องหอมๆหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะเอาน้ำมาเติม น้ำมาใส่แล้วก็ต้มเป็ดให้เปื่อยพุ่นแหละ เพราะว่าเป็ดก็อยากแบบใหญ่แหน่หน่อยหนึ่งก็คือซี้นคือสิหยาบ
บ่ปานใดดอก
ว้าทุกคน
กำลังเป็นบ่าวเป็นสาว
กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวอ่ะตัดตัวเป็นตอนนี้เหลืออยู่นี่ลงนำนะทุกคน หอมตื้มกัน หัวสิไค มื้อหน้าเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้ทุกคนเบิ่งกัน อยากพร้อมเพราะว่าบ่ได้กินโดนละ ก็เลยว่าสิเฮ็ดเอาเป็นมื้ออื่นเลยบ่ <laughs> แม่อยากบ่แกงหน่อไม้ บ่ปานใดแม่นบ่ แต่ว่า
อยากต้มจ้ำแจ่ว
โอ้ย นางเตี้ย ไปหาแม่ตู้ไว้
เตี้ยอะ เตี้ยมาอ่ะอ่ะ
ไป คั่วน้อยหนึ่งนะทุกคนแล้วเราก็สิเอาน้ำมาเติม
อ่ะเอา
นี่น้องเริ่มร้อนขึ้นแล้วเด้นี่ อ้าขนาดว่าในสุกก็ยังเป็นตาแซ่บแล้วแม่เอ้ย มันหอมมันหอมสมุนไพรนะทุกคนไฟร้อนขึ้นหน่อยหนึ่งก็
อืม
กลิ่นเตะดังเลย
ของข้าลูกคนนี้ก็ใช้ลูก
ใส่อีกหวะ
ที่เป็น
มันหลายแล้วได้แม่ เอาลงแบบนี้เลยแม่นบ่ฟานฟานลง
แม่น
แม่บอกว่าเอาหัวข่าลงอีก ตำลงให้ก็หลายหลายเด้นี่
เอาเป็นตอนให้รอด
ยำกินเลย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เสริมด้วยหัวข่า
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปเอาไปเอาน้ำมาใส่เลยบัดนี้ เตี้ยคือเหงาแท้
นั่งลง
หม้อก็ฮ้อนฮ้อน ใส่น้ำเลย น้ำนี่เราก็เอามาล้างโคกเครื่องปรุงเราลงเลย มีแต่ปิดฝาหม้อไว้แล้วก็ให้น้องฟดน้องสุกนั่นแหละ แล้วก็สิมาเอามากินนะทุกคน ต้มไว้ปะไว้นี่ ประมาณสามสิบนาทีพุ่นแหละ เที่ยวดังไฟใส่ มาทุกคนกะว่าต้มไปได้ประมาณสิบนาทีนะทุกคนเฮามาเบิ่งนี่อ้าบ่เห็นหยังซ้ำ โอ้แต่ว่ากลิ่นนี่หอมปานหยังเดะนี่มาทุกคน ตักให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าบ่อยากเห็นชัดปานใดเพราะว่าควันเข้านี่ทุกคน ว้าวปะมีแต่เติมน้ำอีกหน่อยหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ต้มต่อไปให้น้องสุกน้องเปื่อยพู้นแหละเอาเลย นี่ทุกคน อบเป็ดสมุนไพรเราเรียบร้อยนะทุกคน ว้าว ต้มจนเปื่อยพู้นแหละ อบจนเปื่อยป้าทุกคนตาแซ่บบ่น้อมาทุกคนมื้อนี้อาหารแลงเรากะอบเป็ดกับบรรยากาศฝนตกหากะเซาบรรยากาศดีดีฝนตกรินหากะแล้วหากะเซามานั่งกินอบเป็ดนำกันอืมมาทุกคนและตอนนี้อบเป็ดเรากะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนกะตักออกจากหม้อมาใหม่ๆนะทุกคนมากินข้าวแลงนำกันควันก็ยังออกอยู่มื้อนี้เรากะกินกับข้าวเจ้านะทุกคนช่วงนี้กะอยากลดผ่อนข้าวเหนียวแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นเนาะทุกคนก็เลยว่ากินข้าวเจ้าซะมื้อนี้อืมแซ่บเปื่อยปานหยังเดะนี่ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ยังไปเวียกอยู่นะทุกคนเดี๋ยวสิว่าเราเฮ็ดบ่แซ่บแล้วว่าเรากินผู้เดียวอีกเดะบ่แม่นทุกคน <laughs> เราเฮ็ดแล้วเราก็ชิมก่อนนะทุกคนพ่อเพิ่นยังไปเวียกอยู่แม่เพิ่นก็ยังบ่อยากเพราะว่าปกติเรือนเรานี่จะกินข้าวช่วงประมาณเจ็ดแปดโมงแลงพู้นแหละทุกคนแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วไวก็เฮ็ดแล้วก็ปะไว้เอาเข้าตู้ไว้พ่อแม่ล่ะอยากแล้วก็ค่อยกินมื้อนี้ก็เลยว่าลอยกินก่อนอืมขออนุญาตใช้มือจับแฮนเลยเด้ออืมหอมหอมช่วงนี้ฝนก็สิตกทุกมื้อเลยเมื่อวานนี้แม่นเราเข้าไปหาไปหาเอื้อยอยู่ทุ่งกาบออกมามื้อเช้านี้นะทุกคนฝนตกห่ำเปียกมานำทางอืม ช่วงนี้ก็สิมีเที่ยวเข้าในเมืองดุแหน่ เข้าไปหาเอื้อย อาทิตย์หนึ่งก็เข้าประมาณสองสามเทื่อ เที่ยว เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่นี่แหละ บ่ได้แม่นไกลเด้อทุกคน ไผ่ล้อมไปหาอั่น ทุ่งกลางนะทุกคน อยู่แถวใน
ได้
ก็ถือว่าไกลเติบอยู่ ขี่รถก็คันว่ารถติดก็หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าคันขี่รถจักรก็สิแบบบ่ติดหลายดอก เพราะว่าเราแหย่ไปนำ นำร่อง แต่ว่าคันรถใหญ่ติดแท้ตอนไปนำเอื้อย โดนพร้อม ตับเป็ดนี่เอาไว้ให้พ่อนะทุกคน บ่มักปานใด พ่อมักตับ แม่บ่กินพร้อมเลยบ่
โอ้ข้อยกินข้าวสวยหว่างสามโมง
แม่กินข้าวสวยหว่างสามโมง ตอนนี้หกโมง แม่บ่อยาก เรานี่บ่ได้กินข้าวสวย ก็เลยว่ากินไวแหน่มื้อนี้ เป็นคนหนึ่งที่บ่มักกินข้าวสวย แต่ว่าหากข้าวแลงหั้นกินไว ประมาณห้าโมงหกโมงแล้วกินโลด แม่ร้ายหลายเทื่อละ อืม
อ่าเขาไปหาดีใจ
ใกล้สิได้ดำนาแล้วทุกคนเอ้ย บ่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจ คลิปนี้ก็สิได้ฟ้าวๆกินแหน่ เพราะว่ากินแล้วก็สิตัดลงเลยนะทุกคน บ่มีคลิปลงแหละ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปใน บ่ได้ถ่าย คลิปนี้มันกินแล้วก็ตัดลงเลยเด้นี่ ก็สิอาจ ก็สิลงแบบช้าๆแหน่นะทุกคน แบบ อยู่ฝั่งไทย อั่น จ้าง เพิ่นก็ยังมีการจ้างดำนาอยู่ว่ะทุกคน คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ คันจ้างหั้นนะทุกคน ประมาณจักร้อยต่อมื้อหนึ่ง คันอยู่ลาวนี่แม่นเดี๋ยวนี้ถูกอยู่ประมาณสองร้อยปลายแล้วเดะนี่ สองร้อยปลายเกือบฮอดสามร้อยพู้นติเบาะ แพงมากเลย ร้อยหนึ่งก็บ่แม่นเจ็ดสิบพันละอยู่พี้อยู่ลาวเป็นเงินกีบ ตีเป็นเงินกีบร้อยบาทก็เจ็ดสิบพันละ อืม คิดฮอดตอนอั่นร้อยหนึ่งซาวห้าพัน และตอนนี้แม่นเราก็กินเรียบร้อยแล้วทุกคนก็สิได้ฟ้าวไปตัดคลิปแล้วก็ลงให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่มีคลิปสำรองแล้วเพราะว่าปกติหั้นเราถ่ายมื้อนี้เราจะเอาลงมื้ออื่นเราจะเฮ็ดแบบนี้ไปเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีคลิปลงเพราะว่ามื้อวานนี้ก็เข้าไปในหาเอื้อยเข้าไปแถวในตัวเมืองพู้นแหละเข้าไปในก็แหละบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนก็เลยว่าบ่มีคลิปลงมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายแล้วก็เอาลงเลยจะได้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนฟ้าวเดี๋ยวมันสิค่ำตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมาไวไปไวมาเฮ็ดอ่าอบเป็ดกินแลงให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ส่ำนี้ทุกคนมากินให้ทุกคนเบิ่งจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย